ช่วยขวาตัวนึง
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นปากจับสองหนึ่งไปเลยปากจับสองหนึ่ง
น้อยให้ปากเล่น
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อย่าหนัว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 
เก็บเก็บ stamina ด้วยนะเก็บ stamina ด้วยนะมาปุ๊บรีบรีบลงลงลงไปพื้นที่ราบก่อนเลยอะ
โอเค
เรื่องพี่
อ่ะ
มาปุ๊บมงไม้ก่อนเลย
เนินนะเดินดีๆเนินนะเดินดี
มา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 นี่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 
ตามพี่เสือตามพี่เสือ
ลงมาลงมาลงมา อย่าอย่ารับตรงเนินนะอย่ารับตรงเนิน
รับตรงนี้รับตรงนี้
เขาชนนะเขาชน
เขาเยอะจังอะ
ตรงนี้
ชนนะชนนะ
เนี่ยรับเลยรับ
รับชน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 ไปชนไปชนไป
ๆปากช่วยปากช่วยเพื่อนเล่นปากช่วยเพื่อนเล่นปากช่วยเพื่อนเล่นหน่อย
สวยพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ช่วยเพื่อนเล่นช่วยเพื่อนเล่น
ปากช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนเยอะๆช่วยเพื่อนเยอะ
ไปออกไปออกไปออก
ๆเช็คขึ้นนะ เราเหลือเยอะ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 
ช่วยขวาตัวนึง
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นปากจับสองหนึ่งไปเลยปากจับสองหนึ่ง
น้อยให้ปากเล่น
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อย่าหนัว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 
อายังเหลือปิดอาให้หมดก่อนปิดอาก่อนปิดอาก่อนปิดอาก่อน
ปิดอยู่ปิดอยู่
พี่เอา
อยู่นะ
ไปออกไปออกไปไป
สวยขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งพี่ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่ง
ได้ได้ได้
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ใจเย็นใจเย็น
เราผมเล่นกับพี่เปิ้ลเค้กออก
ปิดไอ้ให้มีดเล่นให้มีดเล่นให้มีด
อุ้ย
ปิดให้หมดปิดให้หมด
เค้กเค้กเค้ก
เค้ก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 
ข้างบนข้างบนปรับ
พี่นับพี่นับพี่นับ
เล่นเล่นกันเล่นกันเล่นกัน
มาช่วยผม
มาเอาตรงนี้หน่อยมาเอาตรงนี้หน่อยเหลือคนนึง
ช่วยมีคนหนึ่งไหมป่ะ
ยืนหน่อยยืนหน่อย
ชุบนะเค้กชุบนะไปช่วยเพื่อนตรงเนินข้างบนหน่อย
ช่วยกันสองหนึ่งรีบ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 จบรีบรีบปิด
เขาชุบอยู่ตรงเนินข้างบนด้วยน่ะ
ลงมาแล้วลงมา
เขาชุบอยู่ตรงต้นไม้
ช่วยไม่หน่อยช่วยไม่หน่อย
ตายแล้วแล้วลงหน่อยใครตายเพื่อนตายเปล่าเพื่อนตายอยู่ไหน
นี่เพื่อนไหนนี่ชุบใครบ้างเนี่ย
เอาเร็ว
ผมชุบพี่เสือไปแล้ว
ผมชุบพี่แป้งผมชุบพี่แป้ง
เอ้ยเขาชุบอยู่
พี่พี่เปียกพี่เปียก
ชุบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ดูก่อนเมื่อกี้
ไม้ออกไปเลยไม้ออกเลยไม้ออกเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม้ออกไม้ออก
ลื่นเนินลื่นเนิน
หน้าหลังหน้าหลัง
หน้าหลัง
ลุงไม่ได้ลุงไม่ได้
เอาดิพี่
ไอ้กูผมมาเลยบุ้ม
โอ้โหเนิน
บูสั้นเอาบูสั้นเอาเดี๋ยวดักข้างบนให้เดี๋ยวดักข้างบนให้เดี๋ยวดักข้างบนให้
ตายตายตายแล้ว
หมดไหมหมดไหม
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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 
มองมองรอบๆหน่อยมองรอบๆหน่อยเช็คช่วง
เฮ้ยเร็ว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 
เลย
เคสมาแล้วนะเคสมาร
อรอปิดรอปิดรอปิด
พี่จอนตัวมาพี่จอนตัวมา
ปิดตรงนี้ก่อนสวย
หมดแล้วใช่ไหมหมดไหม
ตัวนึงตัวนึง
โบ๊ทโบ๊ทพี่เสือโบ๊ท
ลุมมีมีลุมเลยเลย
สองคนสองคน
ระวังตกนะระวังตกนะเออเล่น
เร็ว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 
ปากตามไปปิด
ตับปากตามไปปิดปากตามไปปิดก่อนรีบปิดรีบปิดก่อน
ปิดก่อนปิดก่อนได้ตาม
รีบปิดก่อนเคสยังไม่เข้าหรอก
ฟังฟังฟังมามามา
โถมโถมโถม
มามามาขึ้นมา
ไม้ไม่ต้องเข้านะ
บูแทงยาวเข้าได้ปะถึงปะ
บูได้ปะ
บูทได้ปะพี่ตอนใครบูทได้บูทเลยบูทบูทได้บูทได้บูทได้ สวย
อย่ามัวอย่ามัวแบบโฟกัสที่คนเดียว
เราไปเราไปเราไป
อีกทีอีกทีที
ปิดตัวนี้ได้ก่อนแบงค์เลยเขารีไม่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 ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่น
พี่เปอร์พี่เปอร์เอาพี่เปอร์เอาบูทบูทบูท
อย่าอย่าไปเยอะมันมันไปดึง
เขาจะตลบนะเซียนคน
แค่สองคนพอ
เยอะไปเยอะไป
ดูเคส
สวยสวยสวย
รับเคสใช่ไหม
มามามา
ตรงนี้ไหม
เดี๋ยวรอพี่เสือสั่งดีพี่เสือเอาไง
ปลาปลาอยู่ตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ได้เปรียบ
บีมเลยให้ผม
ช่วยชอตติ้งหน่อยพี่ชอตติ้งหน่อยชอตติ้งหน่อย
ปลาชอตติ้ง
เราเราบีบมาซ้ายเราเรา
มาแล้วเขามา
เข้ามา
เข้ามานะ
เขาจะมาเขาจะมาเขาจะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาซ้าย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 ชนชนชนเลยชนเลย
ชนไม้รับหน่อยไม้รับหน่อย
มีช่วยไปเล่นมีช่วยไปเล่นมีช่วยไปเล่นเอาเพื่อนไปชุบ
รีบมันด้วยรีบมันด้วยผมตายผมตายนะ
มันตาย
ตายผมตาย
ตายนะ
เอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบหน่อยแดงเอาเพื่อนไปชุบหน่อยแดงเพื่อนไปชุบหน่อย
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เพื่อนชุบหน่อย
ตาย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 
เฮ้ยแกสวยดีเพื่อนหน่อย
ไอ้
รีบมาหน่อยรีบมาหน่อยรีบมาหน่อยแดงเพื่อนไปชุบแดงเพื่อนไปชุบ
เพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเท้าหลัง
เฮ้ยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เขาลงมาชุบข้าง
เล่นกันที่มาที่เลยเพื่อน
ชุบเราชุบหน่อยแดงดีแดงค่อยรี
มาเล่นด้วยกัน
แดงชุบมาแดงชุบมา
มาเล่นมาเล่นตรงนี้
เล่นตรงเนินแม่คณิกเล่นตรงเนินให้หมด
ไม่เป็นตัวชุบไม่เป็นตัวชุบ
เล่นตรงเนินเล่นตรงเนินที่เหลือเล่น
ไหวไม่ไหว
เราขึ้นหมดแล้วเราขึ้นหมดแล้ว
ขอต่อหน่อยขอต่อหน่อยขอต่อหน่อยอย่างเงียบขอต่อหน่อยอย่างเงียบ
รีบไปรีบไป
ช่วยกันเล่นสองหนึ่งช่วยกันเล่นสองหนึ่ง
เล่นมันเดินด้วยกัน
พี่เปียกพี่เปียก
น้ำหลังเข้าน้
ตรงเนี้ยไม่ฟื้นนะเพื่อนชุบไม่ฟื้น
มาระวังเพื่อนมาแล้ว
ตรงนั้น
เห็นไหมเห็นไหม
ช่วยอุ้ย
กูแบงช่วยช่วยผมช่วย
มองมองมองหลุดคนเดียว
มองล่างเนินแย่มองล่างเนินแย่
ผมผมผม สวยพี่
ช่วยเล่นสองหนึ่งช่วยกันเล่นไป ปากจับเลยปากไล่จับเลย
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
พี่เขาชุบอยู่ข้างบนเนี้ยปากมาหน่อยดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เนี่ยพี่เนี่ยบูทผมพี่
ได้ไหมได้ไหม
แยกแยกเดี๋ยวช่วยไม่ได้เดี๋ยวช่วยได้ไหม
เล่นหมดเลยเลย
ชุบมาเลย
ข้างล่าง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  ปาก
มาโคตร
เนี่ยพี่มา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 
ชุบหน่อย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 
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ออกก่อนออกระวัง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 ออก
ชุบอยู่
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยพัดลมอ่ะ
เป็นลมเป็นลมชุบ
ปากปากไล่ปิดเลยปากไล่ปิดเลย
เคปล่อยเคพี่ชุบเอง
ให้พี่เปอร์เล่นให้พี่เปอร์เล่นให้พี่เปอร์เล่น
มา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 
รีเพื่อนด้วยนะ
เอาเพื่อนชุบด้วยเพื่อนชุบด้วยเพื่อนชุบด้วย
ชุบใครไปไปเนี่ยชุบเจ้านายแล้วมั้ง
เพื่อนยังโดนตายอยู่ข้างล่างอยู่นะ
ดูเพื่อน
ดึงเพื่อนมาชุบดิดึงเพื่อนชุบดิ
ตาย
ตาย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 
ตายตายหมดแล้ว
ชุบแล้วไอพี่นับชุบแล้วชุบหมดยัง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวขอมีดหน่อยขอมีดมาตามมีดมา
มีเล่นมีเล่นไม้ออกเลยไม่ต้องเล่น
ไม่ออกไม่ออกออกได้กี่คนไม่กี่คนพอ
ผมเล่นผมเล่นผมเล่น เอาผมแทงละ สวย
หมดป่ะเช็คชัวร์เช็คให้ชัวร์หมดหมดหรือเปล่าเช็คให้ชัวร์
วิ่งดูวิ่งดูรอบๆก่อนวิ่งดูรอบ
ๆเดี๋ยวเช็คให้ชัวร์เดี๋ยวเช็คให้ชัวร์
หมดแล้วหมดแล้วไม่น่ามีแล้ว
เขายังเอาอ่ะ ตึงจัด
ดีดาวเว้ย
มาปวดเฉย
ๆไม่มีพี่ข้างบนมีละ